คำทำนายตัวตนคนเกิดวันที่ 12 คนเกิดวันนี้เป็นคนที่มีความเปิดเผย นิสัยตรงไปตรงมา มีอารมณ์ขัน แม้ว่าภายนอกจะดูดุหรือหน้าตาไม่ค่อยยิ้มแย้มสักเท่าไหร่ ชอบทำขรึม ทำให้บางครั้งคนจะมองว่าคุณเป็นคนเข้าถึงยาก แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนอ่อนไหว ดื้อเงียบ มักคิดนอกกรอบ ชอบคิดและทำในสิ่งที่แตกต่าง มีมุมมองหรือความเห็นต่อโลกที่ไม่ค่อยเหมือนคนทั่วไป มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก คาดเดาใจยาก มีความโดดเด่นแตกต่าง และเอกลักษณ์เฉพาะตัว อาจดูเป็นคนแรงๆ แต่ก็เป็นคนที่ซื่อตรง คนวันที่ 12 เป็นคนมีความสามารถ มักมีพรสวรรค์บางอย่างอยู่ในตัว แต่จะไม่ค่อยชอบแสดงออก จริงจังกับหน้าที่ จริงจังกับทุกๆสิ่ง มีความรับผิดชอบ สามารถทำในสิ่งที่คนอื่น บอกว่ายากให้สำเร็จได้ เป็นคนชอบความท้าทาย และพิสูจน์ตัวเอง ไม่ชอบพูดมาก แต่ชอบลงมือทำ ชอบการเอาชนะ ไม่ค่อยจะยอมลงให้กับใครง่ายๆ คนวันนี้เป็นคนเจ้าอารมณ์ ถูกใจอะไรยาก โกรธยาก ลืมยาก มักจะจดจำเรื่องราวแต่เก่าก่อนได้ดี ชอบคิดถึงเรื่องเก่าๆ เรื่องราวในอดีตวันวาน จมดิ่งอยู่กับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว กลายเป็นคนกลัวการเปลี่ยนแปลงหรือยึดติดกับสิ่งเดิมๆ ซึ่งจะคอยฉุดรั้งความสำเร็จและก้าวหน้าของคุณเอาไว้ ระมัดระวังการหูเบาและเชื่อใจคนง่าย อาจจะถูกใส่ร้ายป้ายสีหรือหักหลังให้เสียหายได้ ข้อดีของคนวันนี้เป็นคนที่มีความเสียสละอยู่ในตัวเองสูง มักอุทิศตน ทำงาน หรือทำเพื่อคนอื่นเสมอ แต่บางครั้งการเสียสละก็นำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดี นำมาซึ่งทักษะ ปัญญา ความสามารถใหม่ๆ ที่จำเป็นในชีวิตของคุณ ส่งผลให้คุณเป็นคนที่มีศักยภาพ หรือเก่งรอบด้าน แม้จะเป็นลูกน้อง แต่คุณทำงานประหนึ่งว่าเป็นเจ้าของกิจการ แต่ถ้าเป็นเจ้าของคุณก็สามารถทำได้แทบจะทุกหน้าที่ในบริษัทในงานของคุณ คุณเป็นคนช่างสังเกต ครูพัก ลักจำเก่งด้วย บางอย่างแม้คุณไม่ได้เรียนมา แต่พอเห็นคนอื่นทำ คุณก็สามารถทำตามได้ เหมือนเรียนมา มักจะชอบทำอะไรด้วยตัวคนเดียวมากกว่า ทำงานเป็นกลุ่มคณะ หรือเวลาทำแล้วมักไม่ค่อยมีคนช่วยเหลือ เป็นคนที่ ทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นนักนะครับนะ ดวงมักจะถูกเอาเปรียบได้ง่าย ตัวคุณไม่ชอบเอาเปรียบใครและการถูกเอาเปรียบก็เป็นสิ่งที่คนวันนี้เกลียดที่สุด แต่คุณก็เจอบ่อยจนคุณชินชา มักจะรู้ทันว่าใครเข้ามาหาผลประโยชน์หรือจริงใจ ดวงคนวันที่12มักเก็บเงินสดไม่ค่อยอยู่ ดวงกระเป๋ารั่ว หากจะเก็บเป็นของมีค่าจะดีกับคุณ บางทีคุณใช้เงินไปกับสิ่งที่คนอื่นอาจจะมองว่าไร้สาระ แต่คุณคิดต่าง เพราะเห็นว่ามันคุ้มค่า มันมีคุณค่าพอที่จะยอมจ่ายเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา คุณมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็นเสมอ และมีความสามารถในการหาเงินในช่องทางที่ไม่เหมือนใคร อะไรที่คนอื่นไม่ทำ อาจจะได้เห็นคนวันนี้ทำ เรียกว่าแตกต่างอย่างมีสไตล์และมองเห็นทุกอย่างเป็นโอกาส คนวันนี้มักมีตัวตนสองขั้วอยู่ในตัวเอง มุมหนึ่งคุณจะดูเป็นคนที่แข็งกร้าว ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมใดๆ เวลาจัดได้ก็จัดหนักจัดเต็ม แต่บางทีคุณก็ดูเป็นคนที่ชัดเจน เด็ดขาดเด็ดเดี่ยว มีเหตุมีผล และมั่นคงจนน่าทึ่ง คุณเป็นคนตรงไปตรงมาโดยเฉพาะในเรื่องของคำพูดคำจา เป็นคนที่ปากตรงกับใจแบบสุดๆ ไม่ชอบอ้อมค้อม พูดแบบขวานผ่าซากหรือพูดแทงทะลุใจคนไปเลย เวลาที่ได้ดุหรือตำหนิใคร อาจจะมีภาษาหรือถ้อยคำที่รุนแรง แทงจิตแทงใจคน จนทำให้คนฟังรู้สึกรับไม่ได้ก็มี และคุณก็มักจะแอบเสียใจลึกๆในภายหลังกับสิ่งที่ทำลงไป คุณพยายามแก้ไขตัวเองแล้ว แต่บางทีมันก็ติดปากไปเสียแล้ว เวลาคุณรู้สึกไม่พอใจหรือไม่ชอบใครขึ้นมา ก็มักจะเก็บอารมณ์ไม่ค่อยเก่ง มักแสดงออกชัดเจนว่าชอบหรือไม่ชอบ ทั้งสิ่งทั้งปวงที่ได้กล่าวไปนี้อาจจะดูว่าคนวันที่12ไม่น่ารัก ปากแซบ แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนวันนี้แค่เป็นคนพูดตรงพูดแรงไปหน่อยก็เท่านั้นเอง คำพูดของเขาไม่ได้ผ่านการประดิษฐ์ประดอยให้มันดูนุ่มนวล ก็เลยอาจจะดูแรงไปบ้าง แต่ทุกอย่างล้วนออกมาจากใจจริงเสมอ ซึ่งมันก็อาจจะมีคนชอบและไม่ชอบ บางคนก็ชอบกับความฉะฉานปากตรงกับใจนี้นะ ดีก็ชมไม่ดีก็ด่า ติเพื่อก่อ แค่ได้บ่นก็นับว่าเป็นการระบายอย่างหนึ่งของคนวันนี้ เวลาคบใครเป็นมิตร คนวันนี้มักจะให้ความจริงใจบริสุทธิ์ใจ ไม่ค่อยหวังผลประโยชน์อะไรตอบแทน ถ้าใครคิดจะคบกับคนวันนี้ ขอแค่คุณมีความจริงใจให้ คุณจะได้เพื่อนที่ดีคนหนึ่งเลยทีเดียว คนวันที่12เป็นคนเก่ง แต่เพื่อนน้อยหรือไม่ค่อยมีเพื่อน เพราะคุณเป็นคนคบคนยาก อาจจะมีโลกส่วนตัวสูงด้วย แต่ถ้าได้คบใครคุณก็จะรักเพื่อนรักฝูง สนุกสนานเฮฮาถึงไหนถึงกัน ไม่มีพิษมีภัย อาจจะมีคำคมหรือมุกเฉียบๆมาจากคุณด้วยก็ได้ คนที่12จะชอบท่องเที่ยวไปไหนมาไหนคนเดียวมากกว่า ไปในสถานที่ต่างๆแปลกๆที่คนอื่นไม่ไป ไปตามหาความท้าทาย สนุกสะใจกับการใช้ชีวิต ป่าเขาลำเนาไพรหรือกิจกรรมที่มันอาจจะผาดโผนโจนทะยานหน่อย ปีนผาขึ้นเขา โดดหอสูงไปเลยก็ได้ คนวันที่12เป็นคนที่เวลาทำอะไรมักจะจริงจังและสามารถทำออกมาได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อแต่เวลาที่คุณไม่เอาไม่ทำก็คือเทไปเลยเป็นคนมีความติสอยู่ในตัวเอง จะไม่ชอบให้ใครมาห้ามมาสั่งให้คอยทำอย่างนั้นอย่างนี้โดยที่มันไม่มีเหตุผลหรือมาบ่นไร้สาระคุณจะรู้สึกรำคาญมากๆและคุณก็อาจจะทำอะไรที่มันสวนทางกับคนที่มาคอยสั่งคอยชี้คุณด้วยการประชดประชันทำตรงข้ามมันไปซะเลยเข้าตำราว่า ยิ่งห้ามยิ่งยุ ในด้านของความรักคุณจัดว่ามีเสน่ห์ไม่เหมือนใครเวลารักชอบใครมักจะเป็นฝ่ายเข้าหาก่อน รุกเก่ง ชีวิตรักมีสีสัน คติตื้อเท่านั้นที่ครองโลก แต่เป็นคนเบื่อง่ายเมื่อได้ความรักมา จะไม่ค่อยมีเวลาหรือได้ทนุถนอมคนรัก หรือรักษาคนคนนั้นเอาไว้ไม่ได้ ดวงไม่สมหวังในชีวิตรักก็บ่อยอาจจะเคยมีแผลใจมาหลายหน พอจะมีความรักจริงๆก็กลัวเจ็บกลัวเสียใจ กลายเป็นฝ่ายยุติไปเองก่อนก็มี หรือบางครั้งคุณได้รับรู้เรื่องราวความรักในหลากหลายด้านเห็นคนใกล้ตัวเจ็บปวดเห็นเพื่อนเจ็บปวดเพราะความรักทำให้คนวันที่12ไม่กล้าที่จะให้หัวใจใครง่ายๆหรือไม่ยอมเปิดใจรักใครทำให้คุณมักจะครองตัวเป็นโสดเสียมากกว่า นิสัยของคนวันที่12จะไม่ชอบให้ใครมาหึงหวง มาคอยควบคุมหรือแสดงความเป็นเจ้าของมากเกินไป มีพื้นที่ส่วนตัวไม่ก้าวก่ายแต่ถ้าคนวันนี้ได้รักใคร จะรักจริงจังมากๆจะทุ่มเทเพื่อคนรักแบบสุดๆหึงแรงหวงแรง ชอบใช้อารมณ์และไม่ค่อยมีเหตุมีผล เป็นคนคลั่งรักก็ได้ ชอบแสดงความเป็นเจ้าของ ใครมามองมาเกาะแกะคนรักของคุณระวังจะเจ็บตัว วาสนาชะตาชีวิตรักคนวันนี้ส่วนใหญ่เป็นดวงอาภัพรักไม่ค่อยสมหวังหรือได้เจอคู่เวรคู่กรรมแค้นฝังหุ่นกัน ถูกทำร้ายร่างกายถูกทำร้ายจิตใจ มักจะมีดวงหย่าร้างหรือเป็นม่ายบางคนผ่านการแต่งงานหลายหน ถ้าได้พบเจอคนที่สามารถร่วมทุกข์ร่วมสุขกันได้แค่นี้ คุณก็พอใจแล้วเป็นเพื่อนคู่คิดกัน ในด้านสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับลำไส้ช่องท้องกระเพาะอาหารความเครียดสะสมไมเกรน หรือมีปัญหาสุขภาพจิต ควรปรึกษาจิตแพทย์หรือฝึกดูแลในด้านของอารมณ์ความรู้สึก มักจะมีดวงผ่าตัดตัดมดลูกหรือต่อมลูกหมาก ระวังพวกเนื้องอกบางคนจะมีโรคประจำตัวที่รักษาไม่หายมาตั้งแต่เกิดเป็นโรคจากกรรมพันธุ์ที่ส่งต่อมาตั้งแต่บรรพบุรุษ การเสริมดวงของชีวิตคนวันนี้ หมั่นฝึกสมาธิฝึกลมปราณจะดีเป็นคนมีพลังจิตแต่จิตใจจะไม่ค่อยสงบง่ายนักต้องค่อยๆหมั่นฝึกฝน ทำบุญด้วยการปล่อยชีวิตสัตว์บริจาคร่างกายบริจาคโลหิตจะยิ่งดี ถวายพวกสังฆทานยา ทำบุญทำทานทำโรงทาน รักษาศีลเจริญภาวนา แผ่บุญอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆจะดีมาก สิ่งสำคัญคือหมั่นขอขมาเจ้ากรรมนายเวรจะทำให้ดวงชีวิตของคุณราบรื่นไม่ติดขัดและสุขสงบร่มเย็น